ดวงการเงินของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนมีนาคมนี้การเงินของเราจะเป็นอย่างไรโชคลาภของเราจะเป็นอย่างไรนะครับรวมไปถึงการเสริมดวงจะเสริมดวงอย่างไรให้การเงินและโชคลาภของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นอย่างไรบ้างก่อนที่จะมาดูดวงนะก็ขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดดวงชะตาของทุกท่านที่เข้ามาดูและขอเป็นพลังใจเปิดดวงชะตาให้ทุกท่านได้รับคำตอบไขข้อสงสัยได้ทุกประการเทินการเงินของชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของพื้นดวงนะครับอดีตเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในสิ่งที่ผ่านมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจนะในเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องของเงินที่มันเริ่มมีมามากยิ่งขึ้นนะในส่วนเรื่องของรายจ่ายนะในเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดมาค่อนข้างเยอะในสิ่งที่ผ่านมาแต่ต้องใช้ใจเนี่ยต้องอดทนแล้วก็รอในสิ่งที่ให้การเงินเนี่ยมันค่อยๆผ่านพ้นและผ่านมาให้ได้จนถึงปัจจุบันนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าความกลัวมันยังคงมีอยู่นะในเรื่องต่างๆที่มันบังเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินก็ดีในเรื่องของการจัดการก็ดีในเรื่องของการวางแผนก็ดีทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆปรับในเรื่องของใจของตัวเราให้ฟื้นคืนมากขึ้นนะจะได้มีใจในการขจัดปัญหามีใจในการแก้ไขปัญหาให้มัน ได้อย่างทันท่วงทีในสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับในอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของกระแสพลังงานในเรื่องของการเงินของตัวเราเริ่มดียิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศหมายถึงโอกาสหรือความสำเร็จของตัวเราในการกระทำไม่ว่าจะเป็นงานก็ดีในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราตั้งใจก็เริ่มสำเร็จในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นโอกาสเริ่มเข้ามาไพ่ขึ้นเป็นเดอะซันหมายถึงโอกาสต่างๆหรือการฟื้นคืนในเรื่องของการเงินเริ่มดียิ่งขึ้นในอนาคตอยู่ที่ว่าในปัจจุบันของตัวเราต้องสร้างขวัญและกำลังใจตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะในการที่เราต้อนรับหรือรับพลังงานที่ดีๆเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวเราในอนาคตเช่นกันนะครับดูซิว่าจะมีสิ่งอะไรเกิดขึ้นในปัจจุบันบ้างนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็ต้องปรับใจให้พร้อมเพราะว่ามันมีความกลัวกังวลอยู่แต่ว่าการวางแผนการที่เราเรียนรู้กับสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นในอดีตจนเป็นตัวเราที่เข้มแข็งในปัจจุบันมันก็สามารถทำให้เราต้อนรับสิ่งดีๆเนี่ยที่มันบังเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยเช่นกันในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราหวังตั้งใจทุกอย่างมันก็ย่อมสำเร็จตามจิตตามใจตามสิ่งที่เรากระทำในปัจจุบันด้วยเช่นกันอยู่ที่เราจะรู้จะดูและก็จะทำให้มันดีที่สุดในปัจจุบันก็เพียงพอไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือผ่านมาแล้วแต่เราเรียนรู้กับสิ่งใดเราเรียนรู้กับเรื่องอะไรที่มันบังเกิดขึ้นและเราเนี่ย แสดงท่าทีอย่างไรกับสิ่งที่มันเป็นไปในเรื่องของการเงินมันจะเริ่มดีขึ้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้แล้วก็มีการจัดการแก้ไขไม่ให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยวิธีทางใดมากกว่าดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วในทั้งหมดนี้นะในปัจจุบันมันมีโอกาสที่เราจะฟื้นคืนในเรื่องของกำลังใจฟื้นคืนในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดมากในเรื่องของการเงินเริ่มดีขึ้นจากการที่เรา ทำในปัจจุบันให้ดีก็เพียงพอและโอกาสเมื่อมันมีมาพร้อมเมื่อใจเราพร้อมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรเราสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เพียงแค่ว่าเราตั้งใจในสิ่งที่เป็นในปัจจุบันก็เพียงพอเรามาดูในเรื่องของโชคลาภดูซิว่าในช่วงนี้มีในเรื่องโชคลาภเข้ามาไหมนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของโชคลาภมีเข้ามานะครับแต่เพียงว่าต้องทำใจให้พร้อมรับในเรื่องของโชคเรื่องของลาภมาห่วงช่วงนี้ได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยถ้าจิตใจเราปั่นป่วนจิตใจเราไม่ดีมันปัดโชคปัดลาภที่กำลังดึงดูดเข้าหาตัวเราด้วยเช่นกันก็ต้องระวังนะในเรื่องของโชคลาภมันเป็นสิ่งที่เหมือนเราต้องทำจิตทำคลื่นให้ตรงและจะดึงดูดเรื่องโชคลาภไม่ว่าจะเป็นหวยเรื่องของตัวเลขก็จะมีพลังงานที่ดีเลยแหละในห่วงช่วงนี้ดังนั้น ช่วงนี้ก็อาจจะต้องเสริมในเรื่องของการพัฒนาจิตใจนะไม่ว่าจะทำในเรื่องของสวดมนต์ก็ดีการนั่งสมาธิก็ดีก็จะช่วยส่งเสริมให้จิตใจของตัวเรามีความสงบรวมไปถึงการขจัดแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญาของตัวเราได้ด้วยรวมไปถึงดึงดูดในเรื่องของโชคลาภเข้ามาหาตัวเราได้ด้วยเช่นกันดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องโชคลาภถือว่ามีมาในห่วงช่วงนี้แต่ว่าเราต้องนำใจต้อนรับในเรื่องของโชคลาภให้มีเข้าหาตัวเราอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะดีที่สุดเลยนะครับในเรื่องของโชคลาภผ่านไปแล้วเรามาดูในเรื่องของการเสริมดวงดีกว่านะเราจะเสริมดวงอย่างไรในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภให้มี มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่บ้านของเรานะที่พักอาศัยของเราที่เรานอนหลับที่ไหนเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่พักอาศัยของเราก็แล้วกันนะครับให้เราอุทิศบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่นะไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราหรืออยู่ที่ไหนก็ตามก็จะทำให้ส่งเสริมในเรื่องของทรัพย์ของเราแล้วก็การจัดบ้านการปรับฮวงจุ้ยของบ้านของเราเนี่ยให้ถูกทิศถูกทางเพื่อที่จะทำให้ทางเดินของทรัพย์ทางเดินของสิ่งที่มันบังเกิดขึ้นในชีวิตของเราราบเรียบมากยิ่งขึ้นก็ต้องดูหรือจัดบ้านให้เรียบร้อยจัดบ้านให้เป็นระบบระเบียบที่ดีมันก็ทำในเรื่องของทรัพย์ของเราโชคของเราเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงเจ้าที่เจ้าทางก็ทำบุญให้อย่างชัดเจนนะในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่ปกปักรักษาบ้านของเราอยู่หรือเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราอยู่ก็จะเป็นการเสริมดวงในทิศทางที่ดีทำให้การเงินของตัวเราเนี่ยมันฟื้นคืนมากยิ่งขึ้นรวมถึงโอกาสที่กำลังเข้ามาและก็มามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไม่มีอะไรมาที่มาแบบมาขัดมาขวางในเรื่องของการเงินของตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการเงินเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะต้องปรับทั้งใจนะแล้วก็ปรับในเรื่องของภาวะแวดล้อมในเรื่องของฮวงจุ้ยที่เราอยู่ที่เรานอนก็จะช่วยได้อีกระดับหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะบอกอะไรกับเรานะจะย้ำจะเตือนอะไรในเรื่องของการเงินได้บ้างไพ่ขึ้นว่าให้ค่อยๆประคับประคองนะในเรื่องของใจประคับประคองในเรื่องของชีวิตการทำงานการหาเงินการที่เราอยากจะมีโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับจิตใจเราจะเข้าถึงนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนไพ่ขึ้นว่าเมื่อจิตเรานะหรือดวงเราบุญของเราถึงแล้วเทพเทวาท่านคอยปกปักรักษาดูแลดวงชะตาของตัวเราให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับ จริงๆพลังงานเนี่ยมาตั้งแต่ในรูปแบบของในอนาคตดังนั้นในปัจจุบันเราสามารถที่จะขอพรกับองค์พระพิฆเนศได้ด้วยเช่นกันเพื่อจะได้รับพรอันมงคลได้รับพรความสำเร็จจากองค์พระพิฆเนศเพื่อจะส่งเสริมให้เกิดทรัพย์นะเกิดบันดาลเงินบันดาลทองบันดาลในเรื่องของโชคลาภให้กับเราอย่างชัดเจนรวมไปถึงโอกาสต่างๆที่กำลังมีเข้ามาให้เรามีเงินมีทองเข้ามามากยิ่งขึ้นโอกาสต่างๆก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของเราด้วยซึ่งพลังงานไพ่ที่กำลังจะบอกเป็นในเรื่องของความหนักแน่นในจิตใจหนักแน่นในความรู้ความสามารถของตัวเองและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสำเร็จดังที่เราคิดดังที่เราปรารถนาด้วยการกระทำของตัวเราในปัจจุบันและนำมาสู่อนาคตที่ดีของตัวเราด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของความที่เราทำอะไรอย่ายอมแพ้นะแล้วก็สู้บากบั่นอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้ในสิ่งที่เป็นในปัจจุบันไม่ว่าอดีตจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจของเราเนี่ยจะสู้มากน้อยแค่ไหนมากกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินและโชคลาภในห่วงช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะโอกาสในเรื่องของโชคลาภมีแต่ต้องระวังเรื่องของใจจะทำให้เปอร์เซ็นต์เหล่านี้มันลดหลั่งลงมาได้ด้วยใจของตัวเราทำให้มันพลาดในเรื่องของ เงินทองในอนาคตโอกาสในอนาคตด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีเลข Lucky Number หรือเลขมงคลของชาวราศีกุมดูซิว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข1เลข0นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลข6นะครับ10แล้วก็6เนี่ยเป็นเลข Lucky Number เลขมงคลของเราในช่วงนี้ก็จะเป็นการเสริมขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆนานาแล้วก็เสริมในเรื่องของดวงดีโชคดีได้ด้วยนะครับอย่างแล้วเนี่ยให้เรานำเลขเหล่านี้ทำ wallpaper ก็ได้นะในโทรศัพท์ของเราหรือจดใส่กระดาษเล็กๆนะแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เอาไว้หลังโทรศัพท์ของเราได้ทุกอย่างถือว่าเป็นการเสริมดวงของเราในช่วงนี้เป็นพลังใจให้นะครับ